สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนนพรัตน์พัฒนศาสตร์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็มาเจอกับคุณครูตองอีกเช่นเคยในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เรานะคะได้ศึกษาเกี่ยวกับส่วนประกอบของดินในท้องถิ่นไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักกับชนิดของดินกันนะคะ ชนิดของดินนะคะ ดินเนี่ยมีความสัมพันธ์ต่อการเจริญเติบโตแล้วก็การดำรงชีวิตของพืชนะ ดินจำแนกออกเป็น 3 ชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือดินเหนียว ดินร่วน และก็ดินทรายนะคะ ตามสมบัติทางกายภาพของดิน ดินแต่ละชนิดจะมีลักษณะเนื้อดิน สี แล้วก็การจับตัวของดินแตกต่างกันออกไป ซึ่งมีผลต่อการอุ้มน้ำที่แตกต่างกันด้วยนะคะ ดังนั้นพืชที่เหมาะแก่การเพาะปลูกในดินแต่ละชนิดจึงแตกต่างกันนะคะ ดินบางชนิดเนี่ยเนื้อดินละเอียดมีซากพืชซากสัตว์ในดินน้อย ดินบางชนิดประกอบด้วยหินขนาดใหญ่ มีอากาศแทรกอยู่ในเนื้อดินมาก แต่มีน้ำในดินน้อย บางชนิดเนื้อดินร่วนซุย มีซากพืชซากสัตว์ในดินมาก มีน้ำและอากาศในดินพอเหมาะนะคะ ถ้าใช้การจับตัวของเนื้อดินแล้วก็การไหลของน้ำผ่านดินเนี่ยเป็นเกณฑ์ เราก็จะสามารถแบ่งดินออกได้เป็น3ชนิดนะคะ ก็คือดินเหนียว ดินร่วน แล้วก็ดินทราย เดี๋ยวเรามารู้จักกับดินเหนียวกันก่อนนะคะ ลักษณะของดินเหนียวเนี่ยเนื้อดินจะละเอียดจับตัวเป็นก้อน สามารถนำมาปั้นเป็นรูปทรงต่างๆได้นะคะ ระบายน้ำและอากาศได้ไม่ดีนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นลักษณะของดินร่วนนะคะ ดินร่วนจะประกอบด้วยดินเหนียวและดินทรายผสมกันอยู่ในปริมาณที่เท่าๆกัน จับตัวเป็นก้อนได้น้อยกว่าดินเหนียว แต่ดีกว่าดินทรายนะคะ สามารถระบายน้ำและอากาศได้ปานกลางนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือดินทราย เนื้อดินเนี่ยจะมีลักษณะคือหยาบ ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ระบายน้ำและอากาศได้ดีมากนะคะทำให้น้ำเนี่ยสามารถไหลผ่านดินทรายเนี่ยได้เร็วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะ การจำแนกดินนะคะ ดินเนี่ยเราจะจำแนกเป็นดินเหนียวดินร่วนดินทราย ตามการจับตัวของเนื้อดิน แล้วก็การไหลผ่านของน้ำนะคะ ดูจากแผนภาพ ดินนะคะ ก็จะมีเริ่มจากสมบัติของดินก่อนเลยนะคะ แยกออกเป็น2ส่วนก็คือ 1 การจับตัวของเนื้อดินนะคะ การจับตัวเนี่ย จับตัวเป็นก้อนมากกับจับตัวเป็นก้อนเล็กน้อยนะคะ การจับตัวเป็นก้อนมากเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นลักษณะของดินเหนียว จับตัวเป็นก้อนเล็กน้อย จะเป็นส่วนของดินร่วน ส่วนการไม่จับตัวเป็นก้อนเลยเนี่ยจะเป็นลักษณะของดินทรายนะคะ ซึ่งดินเหนียวเนี่ยจะทำให้มีการไหลผ่านของน้ำเนี่ย ไหลผ่านได้ช้านะคะ ดินร่วนการไหลผ่านของน้ำจะสามารถไหลผ่านได้ดีปานกลาง ส่วน ดินทรายนะคะ การไหลผ่านของน้ำเนี่ยจะไหลผ่านได้ดีมากนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นแผนภาพการจัดจำแนกชนิดของดิน โดยใช้การจับตัวของเนื้อดินแล้วก็การไหลผ่านของน้ำเป็นเกณฑ์นะคะ ก็จะแยกได้3สีดังนี้นะคะ ก็คือ ดินเหนียวนะคะ สีม่วงน้ำไหลผ่านได้ยากนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยมีสีดำหรือว่าสีน้ำตาลเข้ม หรือเรียกง่ายๆคือสีดำเทานะคะ ดินร่วนนะคะ สีส้ม น้ำไหลผ่านได้ปานกลางนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยจะมีสีดำหรือว่าสีน้ำตาลเข้ม และสุดท้ายดินทรายก็คืออย่างที่บอกคือน้ำไหลผ่านได้ดีนะคะ ส่วนมากเนี่ยจะมีสีน้ำตาลนะคะ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมในหนังสือเรียนของเรานะคะ ให้เด็กๆเปิดไปในหน้าที่ 134 เราจะมาตอบคำถามก่อนทำกิจกรรม 3 ข้อนะคะ คำถามสำคัญในการทดลองคืออะไรนะคะ ดินที่บ้านของนักเรียนเป็นดินชนิดใดนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 นักเรียนศึกษาดินตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ทีนี้เราจะมาศึกษาเรื่องสีลักษณะของเนื้อดิน การไหลของน้ำผ่านดิน การจับตัวเป็นก้อนของดินนะคะ และ 3 สิ่งที่นักเรียนต้องการจะรู้คืออะไรนะคะ เราอยากรู้ว่าดินแต่ละชนิดเนี่ยมีสีลักษณะของเนื้อดิน การไหลของน้ำผ่านดิน แล้วก็การจับตัวเป็นก้อนของดินเนี่ยเหมือนกันหรือไม่ เด็กๆลอกคำตอบลงไปได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆลอกคำตอบเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูในตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ เราจะเริ่มกันที่ดินเหนียวก่อนนะคะ ลักษณะสีของดินเหนียวก็จะเป็นสีดำเทานะคะ เมื่อนำดินใส่ฝ่ามือแล้วก็ถูไปมาเนี่ย เราจะพบว่าขนาดเม็ดดินแล้วก็เนื้อดินเนี่ยจะละเอียด การไหลผ่านของน้ำจะช้านะคะ ปริมาณน้ำที่ไหลซึมผ่านจะอยู่ที่ประมาณ 50 ลูกบาศก์เซนนะคะ แล้วก็สามารถปั้นดินเหนียวนะคะ เป็นก้อนได้ แล้วก็เนื้อดินเนี่ยจะจับตัวเป็นก้อนแน่นเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูดินร่วนนะคะ ดินร่วนลักษณะสีของดินร่วนเนี่ยจะเป็นสีดำ เมื่อนำมาถูไปมานะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีขนาดเม็ดดินแล้วก็เนื้อดินเนี่ยใหญ่เล็กน้อย การไหลผ่านของน้ำเนี่ยจะไหลผ่านได้ดีกว่าดินเหนียว ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านก็จะอยู่ที่ประมาณ 90 ลูกบาศก์เซนนะคะ สามารถปั้นเป็นก้อนได้แต่ว่าทิ้งไว้สักพักเนี่ยดินก็จะแตกออกมานะคะ คือปั้นได้แต่ว่าไม่แน่น 3. ดินทรายนะคะ สีของดินทรายก็คือจะมีลักษณะสีน้ำตาล ขนาดเม็ดดินแล้วก็เนื้อดินใหญ่มาก การไหลของน้ำผ่านดินเนี่ยไหลได้ดีนะคะ ปริมาณน้ำที่ไหลซึมผ่านก็จะอยู่ที่ประมาณ 160 ลูกบาศก์เซนนะคะ แล้วก็เนื้อดินไม่จับตัวจึงไม่สามารถปั้นเป็นก้อนกลมได้ สุดท้ายข้อที่ 4 นะคะ ให้เด็กๆนะคะนำดินที่บ้านของเด็กๆนะคะ แล้วก็ลองเอามาดูซิว่าสีของดินที่บ้านของเด็กๆนะคะ เป็นสีอะไรนะคะเปรียบเทียบจากตัวอย่างดินทั้ง 3 ตัวอย่าง แล้วก็นำผลที่ได้นะคะ มาเขียนลงในตารางให้ครบถ้วนนะคะ อันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนเองนะคะ สามารถดูตัวอย่างจากดินทั้ง 3 ชนิดด้านบนแล้วก็เอามาเขียนได้เลย หลังจากที่เราบันทึกผลลงตารางเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตอบคำถามหลังทำกิจกรรมกัน ข้อที่ 1 ดินชนิดใดมีสีดำที่สุดคำตอบก็คือ ดินร่วนนะคะ 2. ดินแต่ละชนิดมีลักษณะของเนื้อดินต่างกันอย่างไรคำตอบก็คือ ดินเหนียวจะมีเนื้อดินที่ละเอียด ดินร่วนจะมีเนื้อดินที่ละเอียดปนหยาบ แล้วก็ดินทรายนะคะ จะมีลักษณะเนื้อดินที่หยาบนะคะ 3. ดินชนิดใดสามารถปั้นเป็นก้อนกลมแล้วก็จับตัวกันได้แน่นที่สุดนะคะคำตอบก็คือ ดินเหนียวนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 4 ดินชนิดใดเนื้อดินละเอียดปนหยาบ อุ้มน้ำได้ดีปานกลาง สามารถปั้นเป็นก้อนกลมได้บ้าง และมีบางส่วนแตกออกมานะคะคำตอบก็คือดินร่วนนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 5 ค่ะ ดินชนิดใดเนื้อดินหยาบไม่อุ้มน้ำนะคะ น้ำสามารถซึมผ่านได้เร็วคำตอบก็คือ ดินทรายนั่นเอง ข้อที่ 6 ดินชนิดใดอุ้มน้ำได้ดีที่สุดคำตอบก็คือ ดินเหนียวนะคะ เพราะว่าดินเหนียวเนี่ยน้ำไหลซึมผ่านได้ช้านะคะ เพราะว่าลักษณะของเนื้อดินของดินเหนียวเนี่ยจะเป็นเนื้อดินละเอียด เนื้อดินจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ข้อที่ 7 ดินอุ้มน้ำหมายความว่าอย่างไรนะคะคำตอบก็คือ ดินที่สามารถกักเก็บน้ำไว้ในช่องว่างระหว่างเม็ดดินนั่นเอง ข้อที่ 8 ค่ะ ดินเนื้อหยาบ และดินเนื้อละเอียดมีผลต่อการไหลซึมของน้ำแตกต่างกันอย่างไรคำตอบก็คือ ดินเนื้อหยาบ การไหลซึมของน้ำนะคะ จะเร็วกว่าดินเนื้อละเอียด ข้อที่ 9 นะคะ สรุปผลการทดลองในครั้งนี้นะคะ เราจะสามารถสรุปได้ว่าอย่างไร ดินนะคะแบ่งออกเป็น 3 ชนิดได้แก่ดินเหนียว ดินร่วน และดินทราย โดยดินแต่ละชนิดจะมีลักษณะเนื้อดิน สี การจับตัวเป็นก้อน แล้วก็การไหลซึมของน้ำที่แตกต่างกันนะคะ สุดท้ายข้อที่ 10 ค่ะ ดินในท้องถิ่นของนักเรียนนะคะ เป็นดินชนิดใดแล้วก็ทราบได้อย่างไร อันนี้นะคะให้เด็กๆนำผลที่ได้จากตารางบันทึกผลในข้อที่ 4 จากที่เด็กๆได้สำรวจดินที่บ้านของเด็กๆว่าลักษณะสีของดินที่บ้านของเด็กๆเป็นดินอะไรนะคะ สีอะไรนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กเลือก 1 ข้อนะคะ ผลสรุปที่ได้คือดินที่บ้านเป็นดินชนิดไหน เพราะอะไรทำไมถึง คิดว่าเป็นดินร่วน ดินเหนียวหรือดินทรายนะคะ หลังจากตอบข้อที่ 10 เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูข้อ 11 กัน ถ้าต้องการทราบว่าดินในท้องถิ่นของนักเรียนเหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชชนิดใดมากกว่ากัน จะต้องทำอย่างไรนะคะคำตอบก็คือ จะต้องทำการทดลองค่ะ ปลูกพืชต่างชนิดกันที่มีขนาดเท่ากันในดินในท้องถิ่นที่มาจากที่เดียวกัน โดยจัดให้สิ่งต่อไปนี้เหมือนกันก็คือ ขนาดของต้นพืชต้องเหมือนกัน ปริมาณน้ำที่ลดต้องเท่ากัน เวลาลด เวลาเดียวกัน ขนาดกระถาง แล้วก็ปริมาณสิ่งที่จัดให้ต่างกันก็คือ ชนิดของพืชนั่นเองนะคะ อยากรู้ว่าพืชชนิดไหนปลูกได้ดีที่สุดก็นำพืชต่างชนิดกันลองมาปลูกเปรียบเทียบกันนะคะ ต่อมาข้อ 12 เขียนตัวเลข 1-3 นะคะ ในวงกลมหน้าชนิดของดินตามลำดับลักษณะของเนื้อดินนะคะ จากเนื้อดินละเอียดมากที่สุดไปหาเนื้อดินละเอียดน้อยที่สุดนะคะ ก็จะได้เป็น ดินเหนียวละเอียดที่สุด ดินร่วนละเอียดปานกลาง แล้วก็ดินทรายนะคะ เป็นดินหยาบ ข้อสุดท้ายค่ะ เขียนตัวเลข 1-3 หน้า ชนิดของดินตามลำดับการไหลซึมของน้ำนะคะ จากน้ำที่ไหลซึมเร็วที่สุดไปหาช้าที่สุดนะคะ จะได้คือ 1 ดินทราย 2 ดินร่วน และ 3 ดินเหนียวค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำแบบทดสอบทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ เขียนแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งงานคุณครูตองด้วยนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้เช็คงานให้เด็กๆนะคะ จะได้มีคะแนนเก็บกันสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากเรื่องชนิดของดินไว้เพียงแค่นี้แล้วเรามาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ